โอเค iPhone XR อีกแล้วนะครับ ก็กลับมารีวิวมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วรีวิวไปแล้วได้กระแสตอบรับที่ไม่ค่อยดีนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยผมให้ความเห็นไปที่คนแย้งกันหลักๆนะครับ มันก็คือเรื่องของราคานะครับ ผมให้ความเห็นไปว่าถ้า iPhone XR ราคาเนี้ยอย่าเพิ่งซื้อดีกว่า ให้ไปซื้อ iPhone แปด Plus น่าจะคุ้มกว่า เพราะว่า หนึ่ง ได้จอที่ใหญ่กว่าละเอียดกว่า แล้วก็กล้องเป็นกล้อง True Depth จริงๆนะครับ ซึ่งโอเค หลังจากที่ได้อ่านความเห็นหลายๆคนก็มีทั้งมีเหตุผลนะครับ แล้วก็บางคนก็ด่าเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมถือว่าทุกคนให้ความคิดเห็นกันและกัน ซึ่งมันก็ดีนะครับ เอาล่ะ อย่างที่บอกนะครับ ตอนในคลิปแกะกล่องตัวใหม่เนี่ย ผมได้ iPhone XR มาเนี่ยครับ เพราะว่ามันลดราคานะ ราคาที่ลดลงมานะครับ มันถูกกว่าราคาเปิดตัวอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดพัน มั้ง มันก็ตกประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ประมาณเนี้ย ผมว่ามันมันคือราคาที่มันควรจะเป็นนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ ยอดขายของ iPhone XR เนี่ย น่าจะไม่สูงมากนะครับ ก็เลยมีการเอามาลดราคา ถ้าถามผมอีกครั้งหนึ่งว่าโอเค มี iPhone XR กับ iPhone แปด Plus ถ้าซื้อตอนนี้ซื้อรุ่นไหนดี ผมก็ต้องบอกว่าถ้าคุณอยากใช้ iPhone จริงๆนะครับ แล้วมีงบอยู่ประมาณนี้ซื้อ iPhone XR เลย แต่ว่าถ้าคุณถ้าคุณมีงบอยู่ประมาณนี้ แล้วไม่จำเป็นว่าต้องใช้ iPhone นะครับ ก็มี Android รุ่นเทพๆอีกเยอะนะครับ ผมอ่ะเป็นสาวก Apple แท้ๆเนี่ยผมยังมีแอบแว็บอยากจะไปเล่น เอส เท็น Plus หรือว่า Huawei พี สามสิบ เลยนะครับ เพราะว่าลูกเล่นกล้องมันน่าเล่นมากนะครับ ผมเป็นคนซื้อมือถือเพราะว่าอยากอยากใช้กล้องใช้อะไรเงี้ย โอเค กลับมาที่ iPhone XR นะครับ สเปคของมันใช้ ซี พี ยู เอ สิบสอง RAM สาม กิก นะครับ ซึ่งผล Geekbench Score เนี่ย คะแนนมันแซงแล็ปท็อปหลายๆรุ่นนะครับ ในขณะที่มือถือที่เปิดตัวปีนี้ความเร็วเพิ่งจะเท่าของ Apple ในปีที่แล้วนะครับ กลับมาที่ iPhone XR ต่อ จากที่ลองใช้มานะครับ ค่อนข้างประทับใจเจ้าตัว Face ไอ ดี นะครับ เจ้า Touch ไอ ดี กับ Face ไอ ดี เนี่ย ผมว่าความสะดวกมันค่อนข้างจะพอๆกันนะครับ แต่ว่าถ้า Face ไอ ดี เนี่ยเขาบอกว่ามันปลอดภัยกว่านะครับ ทีนี้มาพูดถึงหน้าจอ หน้าจอที่หลายๆคนกังวลนะครับ รวมทั้งผมเองนะ ก่อนหน้านี้ผมก็บอกว่ามองไม่เห็นความต่างเลยนะครับ ซึ่งจากการใช้งานมาก็มองไม่เห็นความต่าง ถ้าให้ใช้งานจริงๆเลยเนี่ย ผมว่าถ้าไม่รู้มาก่อนว่าความละเอียดจอมันเท่าไหร่นะครับ ระหว่าง iPhone เท็น เอส หรือ iPhone XR เนี่ย คุณแยกไม่ออกหรอกครับ แยกไม่ออกจริงๆ แต่ว่า movement ของจอเนี่ย เราอาจจะรู้สึกแปลกๆ ถ้าสมมติคุณใช้ iPhone เท็น เอส หรือ เท็น เอส Max มาเนี่ย ผมบอกไม่ถูกนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเห็นเงาที่จอ iPhone XR เยอะกว่าเวลามันเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนเรื่องความสว่างก็ทำได้ดีนะ แต่ความรู้สึกของผมเนี่ยจอ iPhone XR เนี่ยมันจะอมฟ้ามากกว่านิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้เรื่องของสีคราวที่แล้วเลือกเครื่องสีขาวไปแล้วรู้สึกว่าขอบมันล้นเกินไปนะ ขอบมันใหญ่มาก แต่ทีนี้พอมาใช้งานเจ้า iPhone XR สีดำ ผมรู้สึกว่าโอเค สีดำดีกว่านะครับ มันขอบจอมันกลืนไปกับตัวเครื่องทำให้รู้สึกว่าขอบจอมันไม่ได้ใหญ่จนน่าเกลียดนะครับ แล้วก็ขนาดเครื่องมันพอดีมือ มันถือถนัดมือกว่า iPhone เท็น เอส Max นะครับ แต่ว่าถามว่าจอที่เล็กกว่าเนี่ย เวลาเราอ่านคอนเทนต์เนี่ย เรายังทำได้ดีไหม ผมตอบได้เลยว่า iPhone XR ยังทำได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง การใช้งานแนวนอนก็แทบจะเหมือนกันกับ iPhone เท็น เอส Max โอเค ในแง่ของการเล่นเกมนะครับ จะสังเกตว่า iPhone XR เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ได้มีการกระตุกกันอะไรอย่างนี้ ซึ่ง config เนี่ยผมก็ปรับได้สุดหมดนะครับ แล้วก็ frame per sec เนี่ยก็ไม่ได้drop อะไร อยู่ที่ หกสิบ frame per sec เสมอ โอเค ก็ประมาณนี้ ใครซื้อไอ้นี้มาเล่นเกมนะครับ มันใช้ได้ยาวๆเลยแหละสำหรับเจ้า iPhone XR นะ ประมาณนี้ครับ ในเรื่องของการดูวิดีโอนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ภาพมันจะตัดขอบซ้ายและขวา ก็เป็นปกติสำหรับมือถือจอยาวนะครับ เพราะว่าวิดีโอเราอะถ่ายมาเป็น สิบหกต่อเก้า นะ แต่ว่ามือถือจอมันแล้วแต่ผู้ผลิตเลยว่าจะผลิตมายังไงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราดูวิดีโอเราก็ต้องดู สิบหกต่อเก้า
สอยเจ้านี่แบบ
นะ
iPhone XR นะครับ หกสิบสี่กิกสีดำเนาะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับ สินค้าตัวอื่นที่ลดราคาผมจัดมาเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เรามาลองใช้ดูจริงปกติไม่เคยใช้นะครับมันก็คือ
โอเค สำหรับ interface การใช้งานทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันต้องใช้การ swipe หมดนะเนาะส่วนตัวกล้องเนี่ยเคยรีวิวมาแล้วก็ลองไปดูนะครับ ผมว่ากล้องกล้องเนี่ยมันเหมาะกับการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปทุกอย่างเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับแบตเตอรี่อึดอึดกว่า iPhone เท็น เอส Max อีกก็อันเนี้ยผมเปิดทิ้งไว้มาประมาณวันหนึ่งละ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มนะครับ แบตเพิ่งลดไปตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ iPhone XR โอเค มาพูดถึงความรู้สึกดีกว่า หลังจากที่รีวิวเจ้า iPhone XR สอง รอบ รอบแรกผมก็บอกแล้วว่ามันดีหมดทุกอย่างเลย ยกเว้นราคานะครับ ถ้าจะรีบซื้อตอนนั้นเนี่ย ที่ผมแนะนำไปก็คือซื้อ แปด plus ก่อนดีกว่าไหม แต่ว่าตอนนี้ iPhone XR เริ่มลดราคาลงมาเยอะแล้ว ตามกลไกตลาดก็คือ demand มันน้อยกว่า supply นะ พอ supply เยอะๆเนี่ยราคามันก็ต้องลงเป็นธรรมดา ก็ลองหาโปรโมชั่นดีๆนะครับ iPhone XR ส่วนตัวผมเนี่ยผมให้ราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะ ถ้าทุกคนหามาได้ในราคานั้นเนี่ยก็จัดมานะครับ เป็น iPhone ที่ครบเครื่อง ย้ำนะครับว่าเป็น iPhone ที่ครบเครื่องนะครับ ส่วนตัวผมถามว่าแนะนำไหมตอนนี้ผมก็ว่าแนะนำและถ้าหาราคาได้ถูกผมแนะนำนะ แต่ว่าถ้ายังหาราคาที่เป็นราคาเปิดตัวเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ iPhone XR สำหรับใครที่มีคอมเมนต์หรือถูกใจไม่ถูกใจไงนะครับ ก็เปิดรับทุกความคิดเห็น ใครจะแย้งก็แย้งได้นะครับ ผมก็รับฟังยินดีนะครับสำหรับรีวิว iPhone XR ก็มีเท่านี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันในคลิปรีวิวหรือคลิปแกะกล่องถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย